สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เช้านี้บ่าวจ่อยกับ มาเอาหน่อไม้ คือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงครับผม หน่อไม้นานี่ก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็เลย มาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้เพิ่มเนาะครับเนาะเนาะหน่อไม้ครับผม หน่อไม้มายามใดก็งามงามครับพี่น้องมายามใดก็ตั้งซบลบซบเล็บอยู่เนาะ นี่แต่หนองงามๆ เนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ คนละฟังเนาะครับเนาะอยู่กับแม่บ้านคนละฟังครับ มาหาหน่อไม้บ่ใส่เสียมเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ มางวันนี้
จังใดเสียวใดเนาะพี่น้องเอ้ยจังนอน <laughs> รุ่นกันว่ามันอยู่จั่งใด อ๋อนี่มันอยู่จั่งซี้
เป็นนอนั่งดินเนาะครับเนาะ เป็นนอนั่งดินไปเลยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มันขึ้นบ่ได้เนาะครับพี่น้องมันก็เลยไปรูปทรงนั่นเนาะครับเนาะ ใหม่นอใหญ่นองามเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องงามขนาดหน่อไม้ พี่น้องนะครับเนาะ ไม่เฮ้ามือนี้เนาะ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องบ้านนี้สิกลับบ้านแล้วเนาะบ่าวจ่อยพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะ นี่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้เฮาหามามื้อนี้เนาะครับเนาะ พี่น้องสิมาเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะครับเนาะ หน่อไม้เฮากับบ่ได้เอามาหลายเนาะครับพี่น้องเอามาสอบหนึงครับสอบบ่ใหญ่ดอกครับ เอามาหลายก็เอามา บ่ได้เนาะครับเนาะไป หน่อไม้ก็ได้หลายโพดแล้วครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นกำลังหั่นอยู่นะกำลังปอก เปียกอยู่ครับเดี๋ยวเฮามา ตาม เบิ่งกัน อีกคลิปนึงนะครับคลิป หน่อไม้หนึ่งหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ถุงนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคันเอามาใส่ในคลิปเดียวมันก็สิยาวเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปติดตามกัน คลิป หน่อไม้ถุงอีกคลิปหนึ่งคลิปต่อไปเนาะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า